ไอ้นี่
นี่ไม่หรอก
มีหันว่า
วิทย์เราอะไรตามนี่ตรงลงมันอะไรพวกมัน
ปกติน้ำท่วมเขียนไม่ได้
โอ้ยนี่วันนี้จม
นะครับ
อันตรายด้วย
ครับอันตรายนะครับ เนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ กดติดตาม กับผม
อันตรายด้วย
ครับอันตรายนะครับ
อันตรายมาก
เนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ ผู้ใจบุญนะครับ70
ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ดีที่สุดก็อย่างน้อยๆเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้สู้ชีวิตต่อไปนะครับ
ครับ
กินได้เป็นเดือนแล้วนี่
จ่ายมึงกินวันมือนี่กูมากินมั้งเดียว
กินวัน
มือลาเลยไม่ลาเลยมาถึงได้มาต้องมือได้แล้วแหละมีแล้ว
กุ้งที่นึงกินได้เป็นวันหนึ่ง
ครับผม
ถ้าวันไหนอยากกินเอาก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
นะได้มีกำลังใจได้มีกำลัง
ตอนนี้เก็บตังค์ได้แต่ได้ถือว่าพยายามมาช่วง3 ปีที่ปีแล้ว
เก็บได้ไม่กี่บาทนะครับถ้าว่าทำกันมันไม่พอกับการ
เออ
ของก็แพง
ก็ว่าใกล้มาบางทีจะจับทุนมาใช้
อยู่คนเดียวครับตอนนี้เมียก็ไปซื้อมาแล้วครับ
โอเคไม่ปื้อ
ถึงเนี้ยก็ว่า
ทำอยู่คนเดียวนี่
ทู
ตั้งทำตั้งลางตั้งซื้อตั้งปัดตั้งกวาดตั้งค่ายก็คือก็ไม่ได้ยึดได้นอนกันตีต้องตีตั้งขึ้นกับ
แล้วคุณคิดเพื่อว่าเอาลังมาเอาทำกับด้านลังไอ้บ้าน
มันสุดๆแล้วครับ มันไม่มีปัญญาเลยนะว่า
คุยกันดัดลังตรงนั้น
ปัญญาแล้ว
ว่าเต็มมาเลยว่าเลยว่าเยอะเลยมึงอยู่ปลือแล้วดัดลังปต้องหาเดียวกับมึงไปแล้วว่าเลยนะว่า
ดัดลังเอาดัดลังเอาบ่ได้อยู่
เครียดปล่อยเครียดกับมันเมื่อเลย
เครียดนะว่ามันเครียด
อยากเครียดอยากเครียดเอาซะวันนี้
แล้วจังคม
ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับอันนี้ตัวนั้น
นี่ห้องแกกระหลงรถ
นี่ของแกตรงนี้
เก็บนี้มีเก็บนี้แล้วกับตรงนี้มีเก็บนี้
เนื้อกลับไป
พอดีมาเจอเคสนี้ก่อนก็เลยว่าก็พอดีงั้น ที่วันก่อนที่เขาทำไปเรียบร้อยแล้วมันเป็นเคสทุกหลายๆเคสหลายๆคน
น้องพีนเนี่ย
น่าจะเป็น หน่วยงานได้
นะครับเพราะว่าเขาบริหาร ร้านอาหารในสหรัฐอเมริกานี่2 ร้าน
ไม่ใช่เพียงคนเดียวบางคนเขาก็อยากทำหลายๆคนแต่เขาไม่มีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสเขาไม่รู้ว่าจะเข้าไปจากตรงไหนไปช่วยตรงไหนอยากจะทำบุญอยากจะช่วยเหลือก็ เด็กกำพร้าวัดแค่นี้ที่นึกออก คือเขาก็ไม่รู้เพื่อนๆนะหลายๆคนก็เลยพอมีโครงการมีอะไรอย่างนี้ดีๆเราก็ได้เข้ามาคนอื่นเขาอยากช่วยนิดไม่ได้มากไม่มายหรอกคนละนิดคนละหน่อยก็คือดีกว่าได้ขยายกันไปไม่ใช่ไปจอใจที่วัดหรือว่าที่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลายๆอย่างดีกว่า ใช่หลากหลายคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆอย่างเงี้ย คนเขาได้ อย่างเงี้ยก็ดีเปิดช่องทางให้หลายๆคนได้รู้ เพื่อนๆก็อยากทำอยู่ ไม่มีโอกาสไม่มีช่องทางที่จะมาง่ายๆ แล้วบางคนก็กลัวอีกอ่ะสมมุติโอนไปแล้วจะถึง
จะถึงไหม
เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคีนเองคีนก็กลัวนะเราจะดูอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างมากมายเนาะความน่าเชื่อถือ อันเนี้ยเราเอาแค่คนสนิทที่เราเห็นแล้วเรามาอยู่หน้างานจริงๆ
ใช่ใช่
เอ้ย มันถึงเวลาที่ต้องช่วยเหลือเขาได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเชื่อถือได้เจริญคารีน่าแมนชั่นแล้วก็พวกอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากช่วยเหมือนกัน
ว่าจะอสมไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าใครอะไรแต่ที่อยู่ใกล้ชิด ควรจะเอาข้อมูลมาให้พี่ พี่เดินมาเห็นทางผู้ใดใช่ไหมถ้าน้องเขาไม่บอกกับพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเห็นหรอก ก็พูดอยู่ตลอด
ไปเดินเดี๋ยวจะไม่เคยไป ทำในงาน
ไม่ ให้ช่างคอมเมนต์อย่าไปเรียกร้องนี่ที่
ก็ไม่เรียกร้องไม่ได้
อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดคนเรานี่มันมีความเป็นมีศักดิ์ศรี
ชื่อทวีสวัสดี แกทื่อกรรมสิทธิ์เร็ว
เพื่อนกูเปล่า
ที่งานหนึ่งเนาะ ที่ต้องงานเนาะ รอยว่าต่างว่า
กับพี่น้องครับ
เรียกสั่งมา
เดี๋ยวจังให้จังเลยทำแบบให้แบบไงนะ อันนี้น้องคลีนนะครับพี่น้องทิวครับ ครับ ครับ